เฮ ฮา เฮฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนาเขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊นั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง
ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราในเขตอยุธยานั้นจะทำนาปี หลังจากนั้นแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงการทำนาปีมาทำนาปังปีละ2 ครั้ง ปัญหาที่ตามมาก็คือราคาพืชผลทางการเกษตร พรรคเพื่อไทยนำโดยท่านนายกยิ่งลักษณ์มาเป็นรัฐบาลได้เสนอนโยบายและโครงการรับจำนำอยู่ที่ 15,000 ชาวนาต่างดีใจและภาคภูมิใจว่าชาวนานั้นจะได้หมดภาระหนี้สินต่างๆที่ค้างแม้แต่ตัวผมเองนะครับเป็นหนี้ธกส.ประมาณ 300,000 กว่าบาทขณะนี้นะครับได้ใช้หนี้หมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจว่าพรรคเพื่อไทยนั้นต้องการที่จะให้ชาวนานะครับระดับรากหญ้ากินดีอยู่ดี
ผมทำมารุ่นดึกดำบรรพ์ตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ผมทำนามาตลอดทำนาอย่างเดียวครับทำกันเยอะครับคนละเป็นร้อยร้อยไร่ครับ ก็มีปัญหาเรื่องชาวนายังไม่ได้ค่าข้าวก็ต้องรอรัฐบาลจัดการเรื่องเงินให้ครับ โครงการรับจำนำข้าวอยากให้มีต่อไปอยู่นานๆครับ ชาวนาได้ลืมหูลืมตาได้ครับได้มีความสุข
พระนครศรีอยุธยานะครับมีพื้นที่ทั้งหมด 16 อำเภอ ในจำนวน 16 อำเภอนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ทำนาข้าวถึงพื้นที่ 90% ชาวนาในปัจจุบันนี้ทำนาพร้อมกัน ปีหนึ่งเก็บเกี่ยว2 ครั้งที่เราเรียกว่านาปลัง นาปลัง ข้าวที่ชาวนาเก็บมาได้ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ในยุ้งฉางของตัวเองเพราะสมัยนี้ชาวนาไม่มีพื้นที่ไม่มียุ้งฉางข้าวได้มาเท่าไหร่ต้องขายออกหมด เมื่อขายออกมาพร้อมกันในเวลาเดียวกันโรงสีก็มีของให้เขาเลือกซื้อเยอะเขาสามารถที่จะตั้งราคาเอง กำหนดราคากันเองชาวนาก็ได้แต่ตาปิบๆจำเป็นต้องขายทุกราคา ตามแต่โรงสีเขาจะเรียกหา โครงการจำนำเนี่ยในเขตพื้นที่นี้มันจำเป็นจะต้องมีรัฐบาลเข้ามาจัดการดูแล ถ้าเกิดปลาข้าวออกมาพร้อมกันทั้งหมด สภาพการขายข้าวของชาวนาเนี่ยเหมือนกับเฉลย นำข้าวเปลือกใส่ รถเทรลเลอร์ วิ่งไปถึงโรงสีนี้ โรงสีนี้ตีราคาเหลือเท่านี้พูดหน้าตาเฉยตีให้ 6,200 ต่อเกวียน เมื่อชาวนาฟังแล้วราคา 6,200 ราคาถูกไปขาดทุนเอาข้าวเปลือกรถนั้นวิ่งไปอีกโรงสี ยังไปไม่ถึงอีกโรงสีเลยทางหนึ่งโรงสีที่ตีราคาไว้โทรบอกทางนู้นเลยบอกว่า ทะเบียนรถคันนี้บรรทุกข้าวมานี่มาหาผมแล้วผมตีราคาเหลือเท่านี้ เฮ้ย ยังไงอย่าตีให้เกินกว่านี้นะ โรงสีเขาจะเลือกอะไรเขาก็ต้องเลือกประโยชน์ของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ตรงนี้อยากจะพูดให้คิด ท่านได้ใบประทวนไปหนึ่งใบเท่ากับเป็นเช็คที่ทางรัฐบาลจะต้องจ่ายเงินแน่นอนที่สุดไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ต้องจ่ายเงิน จริงๆแล้วเนี่ย รัฐบาลต้องมีหน้าที่ยังไงก็ต้องกระเสือกกระสนนำเงินมาจ่ายให้กับชาวนาตามราคาตามใบประทวนที่มีการตกลงสัญญากันไว้ผมเชื่อเป็นอย่างนั้นครับ
สมัยก่อนนะคะ บางทีลูกก็ไม่มีเงินไปโรงเรียนนะคะเพราะข้าวเกวียนละ 4,000 จะเอาอะไรไปล่ะคะ ปุ๋ยยาก็แพง ยาขวดเท่าไหร่เป็นพัน ปุ๋ยตันเท่าไหร่คะเป็นหมื่น แต่ข้าวเกวียนละ 4,000 อยู่ได้ไหมคะ อยู่กันไม่ได้พอมารัฐบาลรุ่นนี้นะคะ รัฐบาลรุ่นนี้ช่วยเหลือชาวนาทุกคนทุกหมู่เหล่าทุกอำเภอทุกจังหวัด แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องอ่อนน้อมให้รัฐบาลมั่ง เพราะรัฐบาลน่ะไม่ใช่ช่วยเหลือแต่ชาวนาอย่างเดียว ชาวไร่ชาวสวนชาวเกษตรมันเยอะแยะค่ะ มันก็ต้องแบ่งปันกันไปนะคะ เพราะว่ารัฐบาลน่ะเขาก็ต้องไปเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรก็ได้ได้ได้อย่างใจเราคิดมันเป็นไม่ได้นะคะ ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน แล้วก็ให้รัฐบาลช่วยอีกทีนะคะ
ปัญหาทุกอย่างเกิดจากอะไร เกิดจากการเมือง ปัญหาถึงได้มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ ล้มทุกอย่าง ล้มประชาธิปไตย ล้มกฎหมาย ล้มการเลือกตั้งมีที่ไหน จะถามว่าเป็นคนไทยกันหรือเปล่า ถ้าคนไทยก็ไม่ทำอย่างนี้ ฝากถึงคุณสุเทพ ณ ปัจจุบันนี้คุณทำอะไรอยู่ ล้มล้างทุกอย่าง ล้มล้างกฎหมาย ล้มล้างชาวนา ถามว่าถ้าคุณจะช่วยชาวนา คุณต้องเลิกชุมนุม แล้วรัฐบาลเขาจะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง ก็เพราะตอนนี้คุณไปปิดทุกอย่างแล้วฉันจะได้เงินกันยังไง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อชาวนาครับรายการสาระดีๆเพื่อส่งเสริมคุณค่าชาวนาไทยครับวันนี้เรามาดูโครงการรับจำนำข้าวครับโครงการเพื่อยกระดับรายได้ให้กับชาวนาทั่วประเทศครับจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
เฮฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลเล็มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าละเมื่อเวลาฝนพรำ
ท้องทุ่งที่เสนาต้องบอกว่าอากาศเย็นสบายมากพี่ธิติวัฒน์
ครับอากาศดีครับช่วงนี้
นะฮะ อากาศดีนะ
ครับช่วงนี้อากาศดีไม่เหมือนเมื่อ ต้นเดือนที่แล้ว
ครับ
ต้นเดือนที่แล้วอากาศหนาวมาก
หนาวมากใช่ไหม
หนาวครับ
ที่เสนานี่ก็อากาศเย็นเลยเหรอเย็นตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
เย็นเย็นครับ เย็นเย็นเกือบครึ่งวันอะ
อ๋อ
อากาศปีนี้เปลี่ยนแปลง
ครับ
มาช่วงนี้อากาศเริ่มดีขึ้น
นะฮะขอบคุณพี่ธิติวัฒน์ที่ร่วมรายการขอบพระคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับ
อย่าดูหมิ่น ชาวนาเหมือนดังตาสี เอาผืนนาเป็นที่พำนักพักพิงร่างกาย ชีวิตเอ่ยไม่เคยสบายฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตายไล่ควายไถนาป่าดอน เหงื่อรินหยด หลั่งลงรถแผ่นดินไทย จนผิวพรรณเกรียมไหม แดดเผามิได้อุทธร เพิงพักกายมีควายเคียงนอนสาบควายกลิ่นโคลนเคล้าโชยอ่อนยามนอนหลับแล้วไฟฝัน
พี่บุญลุ่งครับแหมทุ่งนาตำบลพลายพลานี่เขียวขจีไปหมดเลย
ใช่ครับผม
นะครับบริเวณนี้นี่ปลูกข้าวกันเยอะมากเลย พี่น้องที่นี่เป็นเกษตรกรทำนาเหรอ
85%
85%
ครับผมในตำบลไผ่พระเนี่ยทำนากัน
เลยครับเขียวขจีไปหมดเลย
ครับผม
นะครับนี่ต้องบอกว่าลงพื้นที่แล้วเห็นวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรจริงๆ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าอยุธยาเนี่ยปลูกข้าวเยอะมาก
ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้เลยปลูกข้าวอะไรกันบ้างเนี่ย
ส่วนมากก็เป็นข้าวกข31กข47
ครับ
ที่ทางเกษตรกันเน้นว่าให้ปลูกข้าวที่มันต้านทานโรค
อ๋อ
ที่มันว่าต้านทานต่อเพลี้ยต่อโรคแมลงที่ว่ามันกัดกินค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ปลูกง่ายดูแลง่าย
แล้วก็ต้นทุนเหมือนอาจจะกินปุ๋ยน้อยใช้ยาฆ่าแมลงน้อยเพราะท่านต้านทานโรค
อ๋อเหรอครับ ขอบคุณมากครับที่ร่วมรายการขอบคุณครับ
นี่ก็
เฮฮาเสร็จจากงานนาและเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลเล็มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าละเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด
ท่านผู้ชมครับโครงการรับจำนำข้าวครับจะเห็นได้ว่าเป็นโครงการที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตครับสร้างรายได้ที่สูงขึ้นให้กับชาวนาทั่วประเทศครับเป็นที่พึงพอใจของพี่น้องชาวนาต้องบอกว่าทั่วประเทศจริงๆครับวันนี้รายการเพื่อชาวนาเวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมปฐมพงศ์อัครศรีและทีมงานต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง